มีหลายคนถามเข้ามาว่าการยืดผมนะฮะ การยืดผมแล้วทีนี้การยืดผมเพื่อที่จะลบรอยแสกอะ ลบอย่างไร สมมติว่านี่คือรอยแสกกลางนะฮะ แต่การแสกจริงๆแล้วมันอาจจะมีการแสก แสกด้านขวามือของลูกค้านะครับ แสกด้านขวามือของลูกค้า หรือแสก ด้านซ้ายของลูกค้านะครับ หรือแสกด้านข้างด้านด้านข้างซ้ายของลูกค้าก็อยู่ที่ว่าเขาจะแสกอย่างไร แต่เพื่อให้เห็นภาพก็คือผมจะให้ให้เป็นลักษณะของแสกกลางนะครับ จะเป็นแสกไหนก็ช่างก็คือมันจะต้องแบ่ง มันก็ต้องมีการลบรอยแสก เพราะว่าการยืดผม การยืดผมก็คือเพื่อต้องการให้โคนมันตั้ง นะครับคือให้ให้โคนมันตั้ง ให้โคนมันตั้งแล้วก็ ส่วน ห่างจากโคนขึ้นไปปุ๊บประมาณสักเซนหรือสองเซนแล้วก็ให้มันโค้งลงมาเหมือนกอตะไคร้นะครับเพื่อที่จะ มีวอลลุ่ม แต่คนที่เขาอยากจะใช้โลม้วนดัน ดันให้มันเหมือนกับว่าโปร่งก็เรื่องของเราแต่จริงๆแล้ว การยืดผมอ่ะ มันเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างจาก จากแกนผมที่มันมีลักษณะหยิกหยักโศก แล้วก็มีการไปหนีบไปรีดเพื่อที่จะให้มันเป็นการจัดระเบียบของเส้นผมให้มันตรง แต่จุดประสงค์จริงๆแล้วก็คือต้องการให้โคนอ่ะมันตั้งขึ้นไปทุกส่วนของผนังศีรษะแล้วก็ให้ให้มันตกลงมา แต่ทีนี้การตกลงมา มันจะมีลักษณะที่ว่า เป็นการที่จะดูแล้วให้มันมีวอลลุ่มมองผิวเผิน มันก็ต้องประกอบไปด้วยความยาวของลูกค้าความยาวของเส้นผม นะครับ ถ้าตกลงมาถึงสมมติปลายคางมันก็จะดูโป่งขึ้นไปแล้วก็จะดูหน้ากลมเพราะฉะนั้นความยาวมันก็อาจจะ ถึงระดับไหล่ ทรงผม มีส่วน การกระจาย การลดความหนาแน่นของส่วนปลายๆเพื่อให้มันดูความพลิ้วเพื่อให้เส้นผมมันโปร่ง ให้มันสอดคล้องกับ โคนผมที่มันตั้งนะครับ ผนวกกับ การยืดผม มันจะทำให้เส้นผมมีน้ำหนักและมันมีการทิ้งตัวค่อนข้างที่จะดี ยิ่งถ้ามีลักษณะของการแสกกลางนะครับ มีการแสกกลาง แสกข้างไหนก็ช่างมันยิ่งจะไปสเตป ไปเน้นหน้าบางคนหัวกะโหลกเขาเป็นรูปเป็นรูปรีด้านบน นะครับมันยิ่งไปเน้น เน้นรอยแสกแล้วก็ตกลงมาหัวเขายิ่งจะหลิม แต่ในขณะเดียวกันถ้าคนที่ว่ากะโหลกศีรษะ กลม มันก็ยิ่งจะดูทำให้พองขึ้นใหญ่เลยทำให้ดูกลม นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกก็คือใบหน้าเส้นผมความยาวของเส้นผม การแต่งเนื้อแต่งตัวการแต่งหน้าแต่งตามันก็สอดคล้องสอดรับกันหมดมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยลูกค้ามายืดผม เพียงแค่เรายืดให้เขาอย่างเดียว แต่เราไม่ได้ไปไปประกอบกับรูปทรงบุคลิกท่าทางของเขาเลย ต้องสำนึกในจุดนี้ด้วยนะครับก็คือว่าช่าง เราก็จะใส่ความเป็นช่างอย่างเดียวก็ไม่ได้บางครั้งมันก็ต้องมีลักษณะเหมือนกับว่าอะไรจิตวิทยาในการที่จะทำยังไงเพื่อให้ลูกค้าเขามีการปรับเปลี่ยนมุมมอง มันเป็นการต่อยอดของอาชีพ มันเป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมาย ไม่ใช่ว่าอุ้ยคุณมายืด เราจะต้องยืดเพื่อให้มันตรงอย่างเดียวโดยที่ว่าไม่ได้ ดูเรื่องขององค์ประกอบ ในบุคลิกของเขา ผมพูดใน ผมพูดในมุมมองของผมนะครับคนอื่นผมไม่รู้ไม่สนใจมาพูดถึงเรื่องของการยืดก่อน การยืดที่มันเป็นปัญหา อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วน ส่วนของตีนผมในส่วนของจอเนี่ย ให้ดูนะครับก็คือลักษณะของของจอเนี่ยมันมีลักษณะของโค้งตรงหูเนี่ย และการเดินทางของเส้นผมนะครับมันจะโน้มมาด้านหน้าเหมือนเป็นตัว วี นะครับ เวลาเราหนีบช่วงนี้ก็คือ เราจะต้องเข้า เข้าเวลาหนีบก็คือมันจะต้องเข้ามาในลักษณะของเฉียงแบบจออย่างนี้นะไม่ใช่เป็นเป็นแนวนอนขนานกับพื้น เพราะไม่งั้นมันจะโดนหูเราก็หลีกเลี่ยงเข้ามาแบบนี้นะครับนี่คือตัวหนีบนะเข้ามาในลักษณะของ เฉียงเฉลียงตามรูปตีนผม ในส่วนของจอนะแต่ส่วนด้านบนก็คือเราก็อาจจะตรงก็ได้นะครับก็คือหักไปตามรูปตีนผมเพื่อหลีกเลี่ยงโดนหู และอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้มันสอดรับกับการเดินทางของเส้นผม ให้สอดรับกับทรงผมที่มันมีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นทรงสไลด์ด้านหน้าที่เป็นตัว วี ลงมานะครับ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยฉันจะต้องวางวางตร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 ง มันก็เลยกลายเป็นว่า มันไม่สอดรับกับกับด้านหน้าที่อาจจะมีการสไลด์งุ้มปิดแก้มปิดคาง เข้าสู่ในเรื่องของการลบรอยแสกนะครับ อย่างที่บอกว่าคือแสกซ้ายแสกขวาแสกกลางมันเรื่องของเรา แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะลบรอยแสก ถ้าเราไม่ลบใช่ไหมถ้าเราไม่ลบถ้าเรายืดยืดยืดหมายถึงว่ารีดรีดจนเหมือนกับว่ายิ่งไปเน้นเน้นรอยแสกมากเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกว่าลูกค้าบางคนเขาหัวเขาหลิมอย่างเงี้ย หัวเขาหลิมโค้งอย่างนี้ใช่ไหมคือแหลม ถ้าลบรอยแสกปุ๊บ เฮ้ยไม่ถ้าไม่ลบรอยแสกใช่ไหมยิ่งไปสเตท ยิ่งเป็นเน้นในเรื่องของรอยแสกตรงกลางเนี่ยหัวที่เขาหลิมเนี่ย ผนวกกับถ้าลูกค้าบางคนนะแก้มเขาใหญ่ มันก็เลยกลายเป็นรูป พีระมิดอย่างเงี้ย เส้นผมตรงอยู่ก็จริงอยู่แต่คนที่เขามอง คนเขามองมันไม่ใช่ว่าอุ้ยฉันลูกค้าคนอื่นเขาจะมองแค่เส้นผมอย่างเดียวเขาต้องมองคิ้วตาปากจมูกสัดส่วน ทุกอย่างนะ มันเป็นจิตวิทยาของช่างก็อยู่ที่ประสบการณ์ มันไม่ใช่ว่าเรียนมาแล้วอุ๊ยฉันจะต้อง ทำมาหากินในอาชีพนี้โดยที่ว่าไม่ได้ศึกษาข้อมูลไม่ได้เอา ประสบการณ์ที่ทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทุกครั้ง แสกกลางนะฮะสมมุติแสกกลางสมมุติแสกกลาง สมมุติลูกค้า ลูกค้าคนนี้เป็นเป็นลูกค้าที่เขามีทรงผมที่ว่าแสกกลาง เขาจะหวียังไงก็ช่างเขาก็คือเขาจะเน้นแสกกลาง ทีนี้การยืดผมก็คือเราต้องลบรอยแสกก็คืออย่างที่บอกใช่ไหมที่ผมเขียนไปในโพสต์ก่อนๆหน้านี้ก็คือจากรอยแสกใช่ไหม ให้ให้เราแบ่งไว้เลยเนี่ย ให้เราแบ่งข้างซ้ายนะครับ จากรอยแสกนะครับ ให้เราแบ่งข้างซ้าย ให้เราแบ่งข้างซ้ายจากจากรอยแสกนะครับมันก็จะเป็นเส้นขนานกัน เพื่อเห็นภาพนะครับผมจะติดกิ๊บ นี่คือรอยแสกนะฮะข้างซ้ายหนึ่งนิ้วนะฮะ ข้างขวาก็คือหนึ่งนิ้ว การพูดของผมมันอาจจะไม่ต่อเนื่องก็ไปลองไปเปรียบเทียบดูนะก็คือหมายถึงว่าอะไรก็คือฟังแล้วก็วิเคราะห์ตามเพราะว่าคำพูดในแต่ละจุดมันก็จะมีเหตุผลของมันในตัว เพราะผมพูดเองผมทำเองผมไม่ได้ ตั้ง ตั้งเป็นโครงการเอาไว้ว่าผมจะต้องเรียบเรียงเหมือนที่ผมเขียนเอาไว้แต่เพื่อเห็นภาพก็คือนี่คือสายกลางใช่ไหมก็คือ แบ่งไว้อย่างละหนึ่งนิ้ว เพื่อให้มัน ที่ว่าไว้หนึ่งนิ้วหรือมากกว่าหรือน้อยกว่าอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนก็คืออยู่ที่ อยู่ที่ตัวหนีบ ตัวหนีบหน้าของตัวหนีบอ่ะ มันมันพอหรือไม่ที่เราจะหนีบแล้วไอ้ไอ้นิ้วสองนิ้วสามนิ้วที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยมันจะเข้า มันจะเข้าได้ตามล็อกของของตัวหนีบหน้าของตัวหนีบ นะครับ หลังจากที่เราแบ่งไว้แล้วนะ หลังจากที่เราแบ่งไอ้รอยแสกไว้แล้ว ไอ้ส่วนนี้เราก็ติดกิ๊บนะครับเราก็หนีไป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 เรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆนะครับหนีไปเรื่อยๆหนีบก็คือหนีบแต่ละจุดก็คือยกให้มันขนานกับผนังศีรษะนะครับ ยกขนานผนังศีรษะเรื่อยๆด้านหลังเสร็จ ด้านด้านซ้ายลูกค้าเสร็จแล้วนะ ด้านขวาก็เหมือนกัน แบ่งผมนะครับหนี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 บยกให้ขนานผนังศีรษะ ยกขนานผนังศีรษะหนีบหนีบไปเรื่อยๆจนถึง จนถึงก่อน ก่อนถึงรอยแสกนะครับ ก่อนถึงรอยแสก หนึ่งนิ้วเราที่ติดกิ๊บไว้ นะครับที่เราติดกิ๊บไว้ ที่เราติดกิ๊บไว้ หลังจากที่เราหนีบด้านซ้ายด้านขวาในส่วนของด้านล่างหรือด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้มันเหลือแต่รอยแสกทีนี้เราจะลบ เราจะลบใช่ไหม เราจะลบ ทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ทรงผมของลูกค้า ถ้าเขาถ้าเขาเป็นหน้าม้านะครับหน้าม้าสมมติว่า หัวคิ้ว หัวตาปลายจมูก ปากคางความยาวมันอยู่เท่าไหร่ก็ช่างแต่ถ้ามันเป็นเหมือนหน้าม้า นะครับถ้าเป็นเหมือนหน้าม้าก็คือเราจะต้อง เราจะต้องมีการหนีบ มีการหนีบเอาไว้เพื่อที่จะให้หนีบในในลักษณะของแนวตรงลงมาด้านล่าง แต่เพื่อให้เห็นภาพก็คือนะครับก็คือ หลังจากที่เราหนีบด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม หลังจากที่เราหนีบด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราลบรอยแสกจากรอยแสกกลางใช่ไหมเราก็แบ่งผม นะครับ เราก็แบ่งผมเท่ากับ แบ่งผมจำนวนของ ของความหนาที่เราสามารถที่จะหนีบได้ นะครับเราก็หนีบนะครับเราก็หนีบไปเรื่อยๆตามลักษณะก็คือถ้าผมยาว ผมยาวก็คือใช้ประมาณสักเจ็ดครั้งหนึ่งความร้อนต้องเท่ากันนะสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด นะครับเสร็จแล้วส่วนที่ยาวก็ยกไปเรื่อยๆหนึ่ง สอง สามนะครับ เสร็จแล้วก็ ปัดไปด้านหลังนะครับ หนีบเสร็จแล้วก็ปัดไปด้านหลังแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็แบ่งลงมาแบ่งอีกครั้งนะแบ่งอีก ก็คือความหนาเพื่อที่จะให้ หนีบได้รีด ได้เป็นระเบียบมันก็อิงในส่วนของด้านข้างลักษณะการหนีบทุกคนก็คือมีประสบการณ์อยู่แล้วก็คือหนีบไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วก็ปล่อยไปด้านหลัง ปล่อยไปด้านหลังนะ มันก็จะลบรอยแสกเลยนะ แล้วก็แบ่งผมอีกนะครับ ก็หนีบหนีบหนีบ ถ้าเป็นผมยาวใช่ไหมถ้าเป็นผมยาว ทีนี้มาถึงตรงช่วงด้านหน้าที่เราเหลือไว้นะเหลือไว้ประมาณสักสองนิ้วสองนิ้ว นะครับเหลือประมาณสักสองนิ้ว เหลือประมาณสักสองนิ้วนะฮะในส่วนส่วนด้านหน้านี้ ทีนี้ผมจะมาอธิบายว่าถ้าเป็นลูกค้าที่ว่าเขาเป็นผมยาวผมยาวหมายถึงว่ายาวมาเป็นเป็นเป็นสไลด์มากๆนะ ก็คือเราจะต้องหนีบไปเรื่อยๆเลย ก็คือเราจะต้องหนีบหนีบไปเรื่อยๆนะหนีบไปเรื่อยๆหนีบไปยกขึ้นไปข้างบนหมายถึงว่าให้ขนาดผนังศีรษะยกเสร็จแล้วก็ปัดไปด้านหลัง นะครับด้านหน้าก็ปัดไปด้านหลังให้หมด มันก็เป็นการลบรอยแสก แต่ทีนี้มันจะมีอย่างที่ผมบอกพูดไว้ช่วงแรกก็คือถ้าสมมุติว่าถ้าเราเป็นหน้าม้าหน้าม้าหัวคิ้วหัวตาปลายจมูกริมฝีปากปลายคาง แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเรายกขึ้นผนังขนาดผนังศีรษะนะครับยกขึ้นไปขนาดผนังศีรษะก็คือช่วงนี้ก็คือประมาณร้อย ร้อยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ นั่นคือผมยาวนะครับแต่ถ้าเป็นผมสั้นที่บอกว่าหัวคิ้วหัวตาปลายจมูกริมฝีปากปลายคาง เราจะต้อง เราจะต้องแบ่งผมนะแบ่งผม แต่เราจะต้องหนีบ หนีบมาในลักษณะของสี่สิบห้าองศาเนี่ย หนีบมาสี่สิบห้าองศานะทิ้งลงมาด้านล่าง ทิ้งลงมาสี่สิบห้านะครับไม่ไม่ใช่ยกด้านนี้นะครับเพราะไม่งั้นมันกลายเป็นว่าถ้าถ้าเรายืดเสร็จเราโกกเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นทรงเสย นะครับ แต่ทีนี้ทรงของของลูกค้าบางคนอย่างที่ผมบอกก็คือหัวคิ้วหัวตาปลายจมูกริมฝีปากปลายคาง เราจะต้องหนีบลงมาเพื่อที่จะให้มันเป็นลักษณะเหมือนกับ แนวแบบนี้นะ ผมยาวมากๆก็คือยกขึ้นร้อย เจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบได้เลยนะครับ ประมาณสักสองนิ้วนะประมาณสักสองนิ้ว หนีบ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 ปล่อยลงมานะครับ หนีบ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 ปล่อยลงมานะครับ ก็คือแบบนี้มันก็คือเป็นจะได้เป็นลบรอยแสก ที่บอกว่าลบรอยแสกก็คือที่เราหนีบที่เรารวมกันซ้ายขวาจากรอยแสกอย่างละหนึ่งนิ้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเชื่อมเชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกันระหว่างรอยแสก มันก็กลายเป็นว่าหลังจากที่เราโกกเสร็จแล้วสระผมเสร็จปุ๊บโคนมันก็จะตั้ง ไอ้ส่วนผมสั้นที่บอกว่าเป็นหน้าม้าสั้นยาวขนาดไหนก็ช่าง ไม่เกินไม่ยาวมากมันก็จะทิ้งตัวลงมาแบบนี้แต่ถ้าเป็นผมยาวมากๆนะครับ เวลาเราเสยขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมเสยขึ้นไปแบบนี้มันก็จะทิ้งตัวลงมา ทิ้งตัวลงมา curve ก็คือ โอบอุ้มแก้มคาง นะครับตามรูปกะโหลก แต่มันไม่ได้เน้นรอยแสก ซึ่งเป็นการแก้จุดข้อบกพร่องอำพรางคนที่หัวเขาหลิม โคนมันก็จะตั้งนะครับทิ้งลงมาเหมือนกอตะไคร้ ทีนี้ลูกค้าเขาจะแสกก็เรื่องเขานะครับเวลาเราแสกแล้วอย่างเงี้ยสมมุติว่าสมมุติว่าสมมติว่ามันมีเราลบรอยแสกแล้วเวลาเขาปัดมาด้านซ้ายมันก็จะเหมือนเหมือนเราไดผมอะไดผมรวบ ปัดแล้วโคนมันก็จะตั้งมันก็จะทำให้ดูมี volume โดยอัตโนมัติ คำนิยามของคำว่า volume volume นี่คือในจุดไหน สำหรับผมยืดแนวความคิดผมนะคนอื่นผมไม่สนผมไม่รู้เรื่องของเขา volume ของคนที่ ที่ยืดผมก็คือ volume ที่โคน นะครับ แต่คำนิยามของบางคนก็คือ volume ก็คือ ส่วนเนื้อผมที่เรามองเห็นด้วยตาที่เห็นได้ชัดว่าเฮ้ยดูแล้วพิมพ์ดูแล้วทุย ดูแล้วโปร่ง นั่นคือนิยามของของบางกลุ่ม แต่บางกลุ่มอย่างผมเนี่ยก็คือ volume ก็คือ โคนผมมันจะต้องตั้งแล้วมันจะทิ้งตัวลงมาแล้วก็ จะเลียตามผนังศีรษะดูโปร่ง นะครับ โดยสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคนนะเวลาเขายืดผมเวลาเขาอยู่เฉยๆเวลาเขาเสร็จสิ้นแล้ว เวลาลมพัดมาเขาก็ใช้มือลูบแบบเนี้ย นะครับลูบมาสางลงมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ใช้เกลี่ยแบบเนี้ย มันก็จะเป็น volume อัตโนมัติ แต่ถ้าไม่มีการลบรอยแสก ถ้าเขาหวีเขาลูบแบบเนี้ยมันยิ่งไปเน้น เน้นรูปศีรษะที่หลิม นะครับ ผมไม่ได้พาดพิงนะผมพูดในแนวทางของผม มันเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวของผมคนอื่นผมไม่รู้ไม่สนใจ ตัวใครตัวมัน ร้านใครร้านมันเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้ครอบงำใคร แล้วก็อย่าไปครอบงำใคร ใช้มุมมองใช้ทัศนคติ ที่เรามีพูดคุยกับลูกค้าเพราะลูกค้าเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา มันไม่มีสิทธิ์ที่จะมา รับรู้การกระทำของเราโดยที่ว่าอะไรมันต่างคนต่างอยู่นี่คือข้อเท็จจริงครับต้องยอมรับ